ในวันนี้ครับเราจะมาไขความลับของอดีตเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นอดีตที่หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากเลยครับ ผมจึงทำการนะครับรวบรวมเนื้อหาขึ้นมา และเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร สาม สี่ intro มา เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆการ์ตูนเรื่อง Fairy Tail นะครับในวันนี้ครับหากว่านะครับจะกล่าวถึงอดีตเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่ามันคือเรื่องราวที่นะครับซับซ้อนที่สุดในเรื่อง Fairy Tail เลย และอาจจะกล่าวได้ว่านะครับอดีตเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนเนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นทุกอย่างนะครับของเรื่อง Fairy Tail เรียกได้ว่านะครับปมทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันได้ถูกผูกเอาไว้นะครับเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ย้อนเวลากลับไปในอดีตเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนนั้น มันถือได้ว่ามันคือยุคที่เหล่ามังกรทำการปกครองเหล่ามนุษย์ ซึ่งหลายคนก็เรียกยุคนี้ว่า ยุคเริ่มต้นของเรื่อง Fairy Tail ซึ่งในยุคนี้นะครับเหล่ามนุษย์เนี่ยเขาเพิ่งจะเริ่มนะครับก่อตั้งอาณาจักรขึ้นมา ซึ่งที่มีการเปิดเผยมาก็คืออาณาจักรแดร็กนอฟแต่ด้วยความที่ว่านะครับเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนเนี่ยมีจำนวนผู้คนนะครับน้อยมากจึงทำให้นะครับส่วนมากเนี่ยจะก่อตั้งเป็นได้เพียงแค่หมู่บ้าน แล้วในบางหมู่บ้านก็จะมีเหล่ามังกรนะครับที่ปกครองอยู่หรือว่าอาศัยอยู่กับมนุษย์ คือในสมัยก่อนครับเหล่ามนุษย์เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ แต่เชื่อไหมล่ะครับว่า สี่ร้อย ปีก่อนเนี่ยเหล่ามังกรนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดนะครับที่สุดในโลกเลยและพวกเขานะครับก็คอยสอนหนังสือมนุษย์หรือว่าคอยสอนเวทมนต์ให้ ซึ่งนี่ก็คือนะครับบริบทคร่าวๆของโลกแฟรี่เทลเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าในเมื่อมีด้านดีเนี่ยมันก็ต้องมีด้านที่ไม่ดี และแล้วครับสงครามที่ถือได้ว่าเป็นชนวนเหตุของเรื่องแฟรี่เทลเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมา ซึ่งมันถูกเรียกว่าสงครามเทศกาลราชาแห่งมังกร มันคือการต่อสู้ระหว่างมังกรที่อยู่ฝั่งมนุษย์ และมังกรที่คิดว่านะครับเหล่ามนุษย์เนี่ยคือศัตรูทั้งสองฝ่ายนะครับทำการต่อสู้กันและสงครามนี้ครับมันกินเวลามานานมาก จนอยู่มาวันหนึ่งครับอาณาจักรที่มีชื่อว่าแร็กนอฟซึ่งตั้งอยู่ที่ทวีปอิสกาเนี่ยก็ได้ทราบข่าวสารมาว่านะครับอีกไม่นานเนี่ยมังกรฝั่งตะวันตกจะทำการบินข้ามท้องทะเลมาเพื่อโจมตีอิสกาและทำการนะครับกินเหล่ามนุษย์ ทีนี้ครับราชินีแห่งเมืองแดร็กนอฟซึ่งเธอมีชื่อว่าไอรีนก็ทำการนะครับคิดค้นเวทมนต์หนึ่งซึ่งมีชื่อว่าเวทปราบมังกร หรือก็คือเวทมนต์ Dragon Slayer เธอมีความจำเป็นต้องสร้างเวทมนต์นี้ก็เพราะว่านะครับเกล็ดของมังกรเนี่ยมีความทนทานต่อเวทมนต์เป็นอย่างมาก ดังนั้นครับเธอจึงต้องสร้างเวทมนต์ที่สามารถนะครับสร้างความเสียหายต่อมังกรได้ ในระหว่างนี้ครับสงครามเนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไป แล้วมันก็นะครับขยายวงกว้างมากขึ้นและมากยิ่งขึ้นตระกูลดรากูนิลนะครับก็ถูกลูกหลงและเหลือรอดเพียงแค่เซเลฟในเวลาเดียวกันณหุบเขามอนเทสหมู่บ้านของชายคนหนึ่งได้ถูกมังกรที่เขารักโจมตีเขาจึงคิดว่าตัวเขานั้นจะทำการเสาะหาพลังพลังที่มีความสามารถในการสังหารเหล่ามังกรเขาทิ้งชื่อเดิมของตัวเขาและใช้ชื่อว่าแอคโนโลเกียหลังจากตัวเขานะครับได้เรียนรู้เวทปราบมังกรแล้วตัวเขานั้นก็ทำการไล่ล่าและสังหารเหล่ามังกรมากมายจนตัวเขานะครับได้รับสมญานามว่าราชาแห่งเหล่ามังกรแอคโนโลเกีย ตัดมาทางฝั่งของอาณาจักรแดร็กนอฟหลังจากไอรินเมลเซเลียนได้คิดเวทปราบมังกรขึ้นมามันก็ปรากฏว่านะครับในตอนนี้เนี่ยร่างกายของเธอนะครับก็ได้เกิดนะครับการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อผิวหนังของเธอนะครับได้กลายเป็นเกล็ดของมังกรจึงทำให้นะครับสามีของเธอเนี่ยต้องทำการนะครับจับไอรีนไปขังและประหารเธอซะแต่เนื่องจากว่านะครับในตอนนั้นเนี่ยไอรีนครับเธอท้องเอลซ่าอยู่เธอจึงไม่ยอมตายครับและกลายร่างเป็นมังกรเพื่อบินหนีนะครับออกจากเมืองไปทีนี้ครับในเวลาเดียวกันทางด้านฝั่งของเซเลฟเนี่ยก็ได้เข้าเรียนหนังสือที่โรงเรียนมิวเดียนนะครับโดยเขามาเรียนก็เพราะว่าตัวเขานะครับต้องการที่จะศึกษาแล้วก็ค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับการคืนชีพคนตายและเนื่องจากว่านะครับเซเลฟเนี่ยศึกษาเรื่องต้องห้ามนะครับจึงทำให้ตัวเขานะครับถูกคำสาปอังเซลัมเข้าครอบงำแล้วมันก็นะครับส่งผลให้ตัวเขาเนี่ยกลายเป็นอมตะและเนื่องจากว่านะครับเซเลฟเนี่ยเขาเป็นอมตะเขาจึงมีเวลานะครับในการวิจัยเนี่ยเยอะมากจนหลายร้อยปีผ่านมาครับเซเลฟเนี่ยเขาก็สร้างอาณาจักรหนึ่งขึ้นมาซึ่งมีชื่อว่าอันวาเลสแล้วก็สามารถนะครับคืนชีพน้องชายได้หลังจากที่นะครับคืนชีพน้องชายได้แล้วเซเลฟเขาก็นะครับนำนัตสึเนี่ยไปให้อิกนิวเลี้ยงอิกนิวนะครับก็ทำการตอบตกลงและบอกเซเลฟไปว่าตัวของเขานั้นจะทำการเลี้ยงดูและสอนเวทมนต์กับนัตสึและตัวเขาก็จะพานัตสึข้ามกาลเวลาไปกับเด็กอีกสี่คนและทั้งหมดก็เพื่อกำจัดแอคโนโลเกียทางด้านฝั่งของเซเลฟนะครับก็ทำการนะครับตอบตกลงเพราะเขาเชื่อว่านะครับในสักวันหนึ่งเนี่ยอิกนิวจะเลี้ยงนัตสึจนเก่งจนสามารถที่จะฆ่าเขาได้แอนนาฮาร์ทฟิเลจึงทำการนะครับส่งพวกเขาข้ามกาลเวลาไปไปยังโลกอนาคตในอีกสี่ร้อยปีข้างหน้าหลังจากนัตสึนะครับเขาทำการเดินทางข้ามกาลเวลาไปทางด้านฝั่งของเซเลบเองตัวของเขานั้นก็ยังคงอยู่ในโลกเมื่อสี่ร้อยปีก่อนและเขาก็ได้มาเจอกับนะครับมาสเตอร์เมวิสทั้งสองคนนะครับก็ได้มีความสัมพันธ์ต่อกันทางด้านฝั่งของเซเลฟได้สอนเวทมนต์ให้กับมาสเตอร์เมวิสและผองเพื่อนของเธอจนในเวลาต่อมาครับพวกเขาก็ได้ก่อตั้งกิลด์ซึ่งมีชื่อว่าแฟรี่เทลแต่ว่านะครับก่อนหน้าแฟรี่เทลถูกก่อตั้งเนี่ยกิลด์แรกของโลกนะครับได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาซึ่งกิลด์นี้มีชื่อว่ากิลด์มาเกียดากอนหรือก็คือนะครับกิลด์ที่เป็นเจ้าของภารกิจ quest หนึ่งร้อยปีแต่ทว่านะครับเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมานะครับเมื่อมาสเตอร์เมวิสเธอได้ถูกนะครับคำสาปอังเซลัมเนี่ยเข้าครอบงำแล้วคำสาปอังเซลัมนะครับก็ ฆ่าลิต้าแม่ของมาสเตอร์มาคารอฟจึงทำให้มาสเตอร์เมวิสนะครับหวาดกลัวมากและวิ่งหนีไปทางด้านฝั่งของมาสเตอร์เมวิสนะครับก็ได้มาเจอกับนะครับเซเลบแต่ว่าคำสาปของเซเลบเนี่ยครับก็ทำการนะครับช่วงชิงชีวิตของมาสเตอร์เมวิสทางด้านฝั่งของเซเลบนะครับก็นำร่างของมาสเตอร์เมวิสเนี่ยกลับมายังแฟรี่เทลและให้มาสเตอร์เพลสนะครับรับช่วงต่อไปทางด้านฝั่งของมาสเตอร์เพลสนะครับก็ตรวจสอบร่างกายของมาสเตอร์เมวิสแล้วก็รู้ว่านะครับมาสเตอร์เมวิสเนี่ยเธอนะครับยังไม่ตายนะครับและแถมยังมีลูกอีกด้วยแล้วลูกชายของเธอนะครับก็มีพลังเวทมนต์ที่โหดมากครับเพลสจึงคิดว่านะครับจะนำเด็กคนนี้เนี่ยไปทิ้งเอาไว้และปล่อยให้เขาตายไปเพราะว่าหากว่าเด็กคนนี้นะครับได้เติบโตขึ้นมาแล้วก็ตัวของเขานะครับก็อาจที่จะเป็นภัยต่อโลกเวทมนต์ก็ได้เพลสนะครับจึงนำเด็กไปทิ้งแต่ทว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดเนี่ยมันก็ได้เกิดขึ้นมาครับเพราะเนื่องจากว่านะครับตัวของออกัสเนี่ยเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมากจึงทำให้ตัวเขานะครับสามารถนะครับรอดชีวิตมาได้และกลายเป็นว่านะครับตัวเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับจอมเวทมนต์ดำเซเลฟซึ่งก็คือนะครับพ่อของเขาเองเซเลฟนะครับก็ทำการตั้งชื่อให้เด็กคนนี้ว่าออกัสแต่เซเลฟก็ไม่รู้นะครับว่าทางด้านฝั่งของออกัสเนี่ยเขาเป็นลูกของตัวเองแต่ว่านะครับที่พีคมากเลยก็คือออกัสนะครับเขาจำได้ว่าเซเลฟเนี่ยเป็นพ่อของตนหลังจากพบกันนะครับทางด้านฝั่งของเซเลฟเนี่ยก็พาออกัสนะครับกลับไปยังอันวาเลสแล้วเซเลฟนะครับก็ออกเดินทางต่อไปแล้วไปเจอเข้ากับนะครับดราก้อนสเลเยอร์คนหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าไอรีนเบเซเลียนทางด้านฝั่งของเซเลฟนะครับก็ด้วยความที่ว่านะครับตัวเขาเนี่ยเชี่ยวชาญเวทมนต์มากเซเลบนะครับจึงทำการรักษาไอรีนจนตัวของเธอนะครับสามารถกลับคืนร่างมนุษย์ได้แต่ทว่าไอรีนนั้นก็กลับต้องสูญเสียสิ่งหนึ่งไปซึ่งก็คือประสาทสัมผัสของเธอไม่ว่าตัวของเธอนั้นจะกินอาหารมากเพียงแค่ไหนหรือว่าต้องการข่มตานอนหลับตัวของเธอนั้นก็ไม่สามารถนอนหลับได้เธอจึงทำการคิดว่านะครับตัวของเธอในตอนนี้เนี่ยมีลูกอยู่คนหนึ่งไอรีนจึงคิดว่าตัวของเธอนะครับจะทำการ enchant ตัวของเธอไปยังร่างกายของเด็กคนนี้แต่ว่าตัวของเธอนะครับก็ทำไม่ลงแล้วเธอก็ได้นำเอลซ่าไปทิ้งไว้ที่หมู่บ้านโรสแมรี่แล้วตัวของเธอนั้นก็ได้ออกเดินทางไปกับเซเลฟแล้วในเวลาไม่กี่ปีต่อมาพวกของนัตสึดรากูนิลก็ได้มาถึงโลกแห่งนี้ไม่กี่ปีต่อมานั้นเด็กน้อยทั้งเจ็ดคนจะถูกแยกไปอยู่ตามกิลด์ต่างๆซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือนะครับเรื่องราวของอดีตเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อนของเรื่อง Fairy Tail ก็นะครับขอบอกก่อนเลยว่าหากว่าใครนะครับดูมาถึงตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะนะครับกลับไปดูตอนที่หนึ่งต่อได้เลยเพราะว่าตัวของผมนะครับได้ทำการพาคุณผู้ชมเนี่ยพามาตั้งแต่อดีต สี่ร้อย ปีนะครับถึงตอนที่หนึ่งเลยก็เรียกได้ว่าครับเหนื่อยมากแต่ว่ามีคนขอมาเยอะครับก็เลยทำให้สักหน่อยก็นะครับประมาณนี้ อยากจะบอกว่านะครับเนื้อหาของเรื่องนี้เนี่ยมันมีการนะครับเรียงมาตั้งแต่อดีตครับถึงปัจจุบันเลย คลิปนี้ก็หวังว่านะครับมันคงสามารถที่จะตอบคำถามหรือว่าตอบข้อสงสัยได้ ขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกัน และเช่นเคยครับ มาแล้วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบาย รักนะ จุ๊บจุ๊บอืม
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.